พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณปาร์ค
สวัสดีครับพี่เนตร ฮัลโหล
ได้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ทีมงานเร่งเสียงดังอีกนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้
เสียงผมเบาไปเหรอพี่
เบาไปนิดนึงฮะตอนนี้คุณปาร์คใช้ small talk อยู่ป่ะฮะ
ไม่เลยพี่ผมครั้งแรกใช้ small talk ตอนที่เรา The Ghost เมื่อคราวโน้นน่ะแต่ผมเสียงผมมีปัญหาไงผมก็เลยคุยปกติเลยครับ
อ๋อ
ไม่มี small talk
อ่ะพี่เนตรเพิ่งรู้นะว่าเคยไปเล่าใน The Ghost มา
<laughs> เรานานแล้วพี่นานมากปีประมาณ19 มั้ง
อ่าเล่านานแล้วนานแล้ว อ่าเหรอครับโอเคโอเคงั้นก็อ่ะถามกันพอสมควรคุณปาร์คอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ครับผม อยู่จันทบุรีครับพี่
อยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะก็เป็น
ครับ
เมืองที่น่าเที่ยวเหมือนกันนะตัวผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวมาใกล้บ้านไหมใกล้บ้านที่
<laughs> ก็ใกล้ใกล้ก็เห็นผมเห็นพี่โพสเฟซอยู่
อ่า อา
โพสในเฟซ
อาๆโอ้โฮคนจันทบุรีน่ารักมากๆครับก็น้ำจิตน้ำใจดีเนาะ
<laughs> ครับผม ครับ
อะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเรื่องนี้จากคุณปาร์คนะผมตั้งชื่อเรื่องเองว่าประสบการณ์หลอนเรื่องนี้เป็นยังไงค่อยๆเล่านะใจเย็นๆ
ครับ ครับพี่ครับครับครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี39ครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่สาวของผมอะสมัยตอนนั้นนะพี่ผมเขาเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2
อืม
แล้ววิทยาลัยที่พี่ผมเขาศึกษาอยู่อะคือ มันอยู่ติดกับโรงพยาบาลเลยผมพูดแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
<laughs> ใครเขารู้แล้ว
อาๆๆ
บอกแค่นี้ คือช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่พี่ผมมันจะต้องฝึกปฏิบัติงานการดูแลคนไข้อายุรกรรมชาย แล้วตึกที่พี่ผม เขาไปฝึกเนี่ยมันจะมีแต่คนไข้อาการหนักทั้งนั้นเลยคือโดยส่วนใหญ่ก็จะอาการหนักครับพี่
ครับ
แล้วก็มีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งอ่ะท่านเป็น คนไข้อยู่ในตึกนั้นอ่ะ
อืม
คุณลุงท่านนี้พี่ผมก็บอกว่าเขาจำได้ว่า มันแกนอนอยู่ที่เตียงที่7อายุ67ปีเขาเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่เลย
ครับ
เขามาด้วยอาการน้ำท่วมปอด
อืม
แล้วระบบ การทำงานของอวัยวะสำคัญล้มเหลว
ครับ
แล้วท่านมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานครับ
อืม
แล้วพี่ผมอ่ะเขาได้รับมอบหมายจากอาจารย์ประจำวิชาให้มาดูแลคุณลุงท่านนี้ไง
ครับ
โดยในวันแรกที่พี่ผมเห็นอ่ะคุณลุงท่านก็มีการตอบสนองเวลาเรียกได้แค่กระพริบตาครับแล้วก็ยิ้มที่มุมปาก
อืม
และพอขยับมือได้บ้างเป็นบางครั้งครับ
ครับ
คือพี่สาวผมเขาดูแลคุณลุงได้ประมาณ5 วันมั้งก็ดูเหมือนว่าแกจะมีอาการดีขึ้นนะ
อืม
แต่ว่าหมอยังให้ใส่ท่อช่วยหายใจทางปากอยู่
ครับ
แต่พี่ผมบอกว่าคุณลุง ตอนนี้น่าจะยิ้มได้บ้างแล้ว
อืม
ทุกครั้งที่พี่ผมจะลงเวรไปอ่ะเมื่อจะเวรเช้าเนาะประมาณ8 โมงถึง4 โมงเย็นอ่ะ8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นอ่ะ
ครับ
แล้วก็เวรบ่ายก็คือ4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกครั้งเลยนะก่อนที่เขาจะลงจากตึกไปอ่ะพี่ผมจะเดินไปบอกคุณลุงถึงที่เตียงเลยว่า
อืม
ลุงหนูจะลงเวรแล้วนะ แกทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเวลาทั้งหมด7 วันอ่ะที่พี่ผมได้ดูแลคุณลุงท่านนี้
อืม
ก่อนที่พี่ผมจะย้ายไปฝึกปฏิบัติงานต่อที่ตึกคลอดไง
ครับ
แล้วในวันสุดท้ายที่พี่ผมได้ดูแลคุณลุงอ่ะพี่ผมก็เดินไปบอกคุณลุงถึงที่เตียงเลยว่า คุณลุงหนูขอให้ลุงหายและ ได้กลับบ้านไวๆนะ
อืม
แล้วคุณลุงเขาก็มองมาที่พี่ผมนะครับแววตาของท่านน่ะมันดูเศร้าๆไงที่พี่ผมบอกอ่ะ
เออ ครับ
แล้วพี่ผมก็จับมือคุณลุง ในตอนนั้นพี่ผม ตอนนั้นคุณลุงก็บีบมือพี่ผมตอบนะแล้วก็เอานิ้วเกี่ยวอะไรเงี้ยเอานิ้วเกี่ยวเหมือนกับว่าไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ย
อืม เออๆๆ
แล้วพี่ผมก็ลาคุณลุงแล้วก็ย้ายไปที่ตึกคลอด
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานครับมีอยู่คืนนึงเป็นคิวของพี่ผมอ่ะจะต้องมารับเคสที่ตึกคลอด
อืม
เพราะว่ามีการแจ้งจากพี่พยาบาลว่ามีเคสคนท้องมารอคลอดไง
ครับ
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะเที่ยงคืนกว่าๆแหละช่วงเที่ยงคืนกว่าๆถึงครึ่งประมาณเนี้ย
อืม ครับ
หลังจากที่รับโทรศัพท์อ่ะพี่ผมแกชอบฉายเดี่ยวอยู่แล้วชอบทำงานคนเดียว
อืม
แกก็เดินไปตึกคลอดคนเดียวเลยเดินไปกลางคืนดึกๆคนเดียวเลยผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ซึ่งแกเป็นคนกล้าไง แล้วระหว่างทางที่จะไปตึกคลอดอ่ะคือมันจะมีทางเชื่อมไปตึกอายุรกรรม
อืม
มันทำให้พี่ผมนึกถึงคุณลุงคนนั้นก็เลยคิดว่า
ครับ
ถ้าไปเยี่ยมคุณลุงสักหน่อยจะเป็นไรไหมอะไรเงี้ยไปสักแป๊บหนึ่งจะเป็นคงไม่เป็นไรหรอก
อืม
แกก็เลยเดินไปที่ตึกอายุรกรรมจังหวะที่จะเดินจะถึงตึกอยู่แล้ว แกก็มองเห็นจากที่ไกลๆว่ามีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะอยู่นั่งอยู่ชั้นล่างตรงอะไรนะ ตรงระเบียงชั้นล่างคนเดียวอ่ะ
ครับ
อยู่ชุดคนไข้เลยพี่ผมก็เข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่าเป็นคุณลุงคนนั้นครับ
อืม
แกนั่งอยู่คนเดียวชุดคนไข้เลยไม่ได้มีอาการเหมือนคนป่วยอาการหนักเลยพี่
เออ
แล้วก็มีอะไรนะถุงน้ำเกลือแขวนอยู่กับเสาด้วย
ครับ
ความรู้สึกพี่ผมในตอนนั้นก็คือพี่ผมบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบ ดีใจมากเลยว่าโถทำไมอาการดีขึ้นเร็วมากขนาดนี้
เออๆ
เขาก็ดีใจว่าโอ้คุณลุงอาการดีขึ้นเนาะได้นั่งคนเดียวขนาดนี้แต่ที่แปลกก็คือ โรงพยาบาลเขาไม่ให้คนไข้มานั่งอย่างนี้คนเดียวนะ
เออ
ตามปกติอะลำบากไว้คือมันดึกขนาดมันดึกกับเที่ยงคืนกว่าแล้วคนไข้จะมานั่งอย่างนี้คนเดียวก็ไม่ใช่ไงแล้วตึกนั้นมันตึกอาการหนักด้วยมันพี่ผมก็แปลกใจนิดๆไงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ เออ ครับ
พอเห็นแล้วพี่ผมก็เดินเข้าไปหาคุณลุง แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณลุงว่าลุงสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยอาการดีขึ้นมากเลยนะอะไรเงี้ยพี่ผมก็บอกคุยไปอัธยาศัยของแก
ครับ
ว่าหนูบอกแล้วว่าลุงจะได้กลับบ้านแล้วลุงคนนั้นแกเห็นคุณลุงนะเอ้ลุงนั่นแกเห็นพี่ผมใช่ไหม
อืม
แกก็บอกว่า ขอบคุณนะที่ดูแลลุง
อืม
ลุงจะไปแล้วนะขอให้หนูโชคดี
อืม ครับ
ที่พี่ผมเล่าให้ฟังอ่ะแกจำได้ดีแกผ่านมาหลายปีแกยังจำได้เรื่องนี้
อืม อืม
แล้วพี่ผมก็โบกมือลาแล้วกล่าวสวัสดีคุณลุงท่านนั้นน่ะ แล้วก็รีบเดินไปที่ ตึกคลอดต่อไปทำงานแกต่อ
ครับ
พอรุ่งเช้าตอนเช้าเนี่ยหลังจากที่พี่เขาเคลียร์เอกสารเสร็จนะครับก็ต้องลงเวรมาเนาะ
อืม
ประมาณ 8 โมงเช้า 8 โมงแหละ พี่ผมก็เลยคิดว่าจะไปเยี่ยมคุณลุงคนนี้อีก พอไปถึงตึกอายุรกรรมอ่ะ ไปถึงเตียงที่คุณลุงเขานอนประจำไงก็ไม่เจอคุณลุงละ
ครับ เออ
ก็เลยคิดว่าใส่ลุงแกได้กลับบ้านละแกจะหายแล้วก็ได้กลับบ้านละก็เลยแอบดีใจดีใจนะ
เออ
ลุงแกได้กลับบ้าน
ครับ
แล้วก็มีพี่พยาบาลที่อยู่ในวอร์ดนั่นแหละก็เข้ามาถามพี่ผมมาถามว่ามาหาใครอะไรเงี้ย พี่ผมก็เลยบอกว่ามาหาคุณลุงท่านนี้อะไรก็แจ้งชื่อเขาไปเนาะ
เออ ครับ
แล้วพี่พยาบาลที่วอร์ดก็เลยบอกว่าอ๋อคุณลุงท่านนี้เหรอ แกเสียไปตั้งแต่เมื่อคืนตอน 23:45 แล้วนะ
โอ๊ย ครับ
พี่ผมก็ตกใจไงว่า 23:45 เหรอแล้วเมื่อคืนเจอคุณลุงมาเที่ยงคืนกว่าๆเที่ยงคืนครึ่งๆเลยนั่นน่ะ
เออ ครับ
ก็เลยเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่เจอคุณลุงไปให้พี่พยาบาลที่คนนั้นฟัง
เออ
<laughs> พี่บางเขาเลยบอกว่าสงสัยลุงแกจะมาลาแล้วมาขอบคุณหนูแหละเห็นว่าดูแลคุณลุงเขาดีมากเลยไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
เออๆ ครับ
ครับเรื่องของผมมีประมาณนี้ฮะสั้นๆหน่อยแต่ผมพยายามเล่าให้มันยาวยาวแล้ว
เออโอ้โฮ ครับๆๆคือเดี๋ยวเราสรุปเรื่องนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะคือว่าตอนเที่ยงคืนกว่า
ครับพี่ ได้ครับ ครับ
เราได้เห็นคุณลุงมานั่งอยู่ แต่มันถ้าเป็นพูดเป็นถึงความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนป่วยจะมานั่งอะไรตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้วอยู่ดีๆก็ไปเห็นแล้วก็เกิดเป็นคุณลุงที่
ใช่ครับผม
พี่สาวของคุณปาร์คเนี่ยดูแลอยู่แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
อืม ครับ ครับ
เออเขาคงมาลาเรื่องนี้ไม่มีผีนะครับอาจจะได้เห็นแวบๆนะแต่ว่าฟังแล้วรู้สึกขนลุกรู้สึกถึงความผูกพันน่ะเนาะ
อืม <chuckles> อืม อืม อืมครับครับ
เออๆๆอะคุณปาร์คเล่าดีแล้วช้าๆนะไม่ต้องรีบนะคุณปาร์คนะ
เมื่อกี้ผมเล่าเร็วไปไหมพี่ผมกลัวเล่าเร็วมากเลย
อาเร็วไปนิดหนึ่งเร็วไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
<chuckles>
อะโอเคมาเรื่องที่2ครับเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ
อืม ครับ แล้วเสียงผมเบาไปไหมพี่ผม
ไม่เบาไม่เบาโอเคแล้ว
ได้พอได้อยู่เนาะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนผมฟังทางไลฟ์เหมือนกันแต่ละคนเล่าเสียงเบานั่นเลยแต่มีคนหนึ่งผู้หญิงอ่ะเขาเล่าเสียงดังดี
เออ <chuckles> เออๆๆ
<chuckles>
ครับ
ผมก็เลยคิดผมกังวลว่าผมจะเล่าเสียงเบาเหมือนคนอื่นเปล่า
ครับๆๆ
เรื่องที่สองนะพี่นะ
ครับ
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นผมยังเป็นเด็กเลยครับน่าจะเป็นช่วงประถมปลายๆถ้าจำไม่ผิดนะก็นานหลายปีมาแล้วอ่ะ
ครับ
คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่คนที่บ้านผมและพวกญาติๆอ่ะได้ชวนกันไปกินเที่ยวเล่นน้ำทะเลกันอ่ะที่จันทบุรีเราอยู่ติดทะเลแล้วไง
อืม
คนจันทร์ก็ไปเที่ยวทะเลกันปกติ พอถึงตอนเย็นอ่ะพอตอนเย็นประมาณใกล้ค่ำนะท้องฟ้าใกล้มืดละก็ได้พากันกลับเนาะ
อืม ครับ
แล้วตอนขากลับอ่ะผมเป็นคนที่ชอบนั่งท้ายกระบะนั่งรับลมกลางคืนไงเงี้ยผม
อืม
ชอบอยู่ละก็ไปนั่งท้ายกระบะ วันนั้นนั่งท้ายกระบะอยู่กับ น่าจะเป็นญาติหรือคนไหนผมจำไม่ได้แล้วว่าญาติคนไหนอ่ะผมก็ไม่ได้ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าตอนนั้นผมนั่งอยู่กับใครอ่ะ
เออ ครับ
พอ ตัวที่ผมนั่งวันนั้นอ่ะผมไม่รู้เลยว่าผมกำลังจะได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตนี้
อืม
จะได้เจออ่ะ
ครับ
ผมตัดไปถึงตอนที่เจอเลยเนาะแต่ว่าตอนที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่มีอะไร
เออ
คือยังมีช่วงนึงที่รถมันวิ่งไปอ่ะมันจะถึงสะพานแห่งหนึ่งมั้งตรงใกล้สะพานมันจะมีศาลศาลหนึ่งซึ่งปัจจุบันศาลนี้ก็เป็นศาลใหญ่แล้วแต่ตอนนั้นผมเห็นว่าเป็นศาลเล็กๆอยู่
ครับ
จังหวะที่ผมนั่งรับลมอยู่ไม่คิดอะไรรับลมไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ อยู่ท้ายกระบะแหละ แสงไฟจากหน้ารถอ่ะมันพาดผ่านไปที่ศาลศาลนั้น
อืม ครับ
คือ มันเป็น พวกผมตาไม่ฝาดนะผมไม่คนตาฝาดอยู่แล้ว คือผมเห็นแค่แวบเดียวจริงแต่ผมเห็นชัดอยู่
อืม
ผมเห็นเป็น น่าจะเป็นคนแก่น่าจะผู้ชายด้วยร่างใหญ่เลย
เออ ครับ
ยืนหันหลังให้ตรงศาลนั้นพอดีเลยนะ
เออ
คืออารมณ์เหมือนกับว่า ผมเห็นแล้วแกก็เพิ่งหันหลังให้เพื่อว่าไม่เห็นหน้าอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
แต่เป็นชายยืนหันหลังให้ ตัวใหญ่มากเลยครับเป็นน่าเป็นชายแก่แล้วนุ่งแบบ คือช่วงบนอ่ะไม่มีอะไรเลยช่วงบนเป็นคนถอดเสื้อเลยแล้วช่วงล่างได้เป็นนุ่งโสร่งนุ่งผ้าอะไรนะผ้าขาวม้าว่ะ
อืม ใช่ๆผ้าขาวม้า
เหมือน คล้ายๆคนโบราณอ่ะ
เออๆ
ลักษณะนั้นอ่ะ แล้วก็รถก็แล่นผ่านไป นั่นแหละฮะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าใจผมเข้าใจว่าที่เขาบอกกันนะใจตกไปอยู่ตาตุ่มอ่ะ นั่นแหละมันเป็นยังไง
เออ
เนี่ยตอนนั้นผมไม่ได้ยืนนะผมก็นั่งท้ายกระบะแหละแต่รู้สึกว่าใจมันตกไปอยู่ ตาตุ่มเลยพี่
ครับๆ
แล้วผมก็หันไปมองคนที่อยู่ข้างๆผมที่เป็นที่นั่งด้วยกันท้ายกระบะด้วยกันนะเห็นเปล่าแต่ผมไม่ถามเขานะว่า
อืม
เห็นเหมือนกันต่อแต่ผมหันไปมองเขาเฉยๆเขาก็นิ่งๆก็เขาก็นั่งเฉยๆไป
ครับ อืม
แล้วตอนนั้นผมสั่นอยู่ท้ายกระบะเลยพี่ทั้ง
อืม
ใจตกไปแล้วใจนั่งสั่นอยู่ท้ายกระบะเลยอ่ะกลัว
ครับครับ
ไม่คิดว่า ที่เห็นนะมันไม่ใช่คนนะผมคิดว่าไม่น่าใช่คนนะพี่เพราะว่าถ้าคนอ่ะผมก็ต้องคิดว่า
เออๆๆ ครับ
ใครอะมืดๆจะไปยืนตรงนั้นนะเนาะ
เออ
มันแปลกอะพี่ผมคิดว่า
ครับๆ
มันไม่น่าใช่คนน่าจะเป็นท่านของศาลนั่นแหละเขามา
อื มครับ
ปรากฏตัวให้เห็นนะครับ
ครับผมคือ
นั่นเป็นครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตผมอะที่เจอ
เออ
ของแบบนี้
เออเออคือก็เป็นประสบการณ์หลอนจริงๆอย่างที่
<chuckles> ครับ
ตั้งชื่อมาเพราะว่า ในวัยเด็กของแต่ละคนน่ะบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งนั้นก็คือต้องเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับเพราะว่าเป็นศาลประจำตรงนั้นก็คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพกราบไหว้กันแล้วทีเนี้ยเราเป็นเด็กนะด้วยความที่เป็นเด็กของเราเนี่ยมันยังใสซื่อบริสุทธิ์
อืมผมใช่ น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ
แล้วก็บางครั้งก็ท่านก็มาให้เห็นว่าเออเฮ้ยท่านอยู่
อืมครับ ครับ
อย่างงี้หรือตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นอยู่แล้วโดยปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่เราเนี่ยเป็นคนที่เห็นอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
เพราะว่าตัวผมเนี่ยเข้าใจคือไม่ได้คุยอะไรอวดโอ้นะแต่บางครั้งบางคราวตอนที่พี่เนตรเป็นเด็กเนี่ยก็แบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
เออเคยเล่าอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ สัปเหร่อแดงนะเขาชื่อสัปเหร่อแดง
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเตะบอลอยู่ที่สนามฟุตบอลเนี่ย สัปเหร่อเขาทำศพอะครับ
ครับ
ก็ประมาณโพล้เพล้แล้วค่ำๆเดินผ่านเรา
อ๋อ
เราก็รู้จักไงเราก็เรียกลุงแดง
ครับ
เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จหรอกแต่เดี๋ยวจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็ลุงแดงเนี่ยเราก็มองไปหันไปอีกทีเห็นลุงแดงก้มก้มกราบตรงศาล เชื่อไหมว่ามีผู้ชายชุดขาวแก่เลยอะหัวงอกทั้งหัวเลยมวยผมขึ้นไป
ครับ โอ้
แล้วเขาก็เอามือเนี่ยมาลูบหัวที่ลุงแดงอะ
อืม โอ้โฮ
เหมือนอะไรบางอย่างอะเหมือนลุงแดงเผาศพไม่ไหม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละลุงแดงก็มาขออะ
อ๋อครับ
เออคือเราเห็นอย่างงั้น <chuckles> เราไม่เดินผ่านเลยนะเราต้องลอดใต้ถุนโรงเรียนน่ะกลับบ้านเลย เออ
อืม
นั่นแหละครับมันก็เป็นความเป็นเด็กเหมือนกันตอนนั้นก็ยังอายุแค่12นะครับ11-12 ก็
อ๋อ เนี่ยครับตอนนั้นผมก็เท่าๆนั้นนะครับตอนที่เจอผีครั้งแรกก็อายุประมาณนั้นแหละ
ยังเด็กๆอืมอืม
ประถมปลายๆ11 12ครับ
ครับผม นี่ครับคุณปาร์คก็มาใน2เรื่องนะเรื่องแรกนี่มันก็เป็นความผูกพันเนาะระหว่าง
อืม
คุณพยาบาลกับคนไข้ก็ต้องบอกว่าเป็นจิตที่ผูกพันแล้วก็คุณลุงเขาก็อยากจะมาขอ
ครับ
เหมือนมาขอบคุณน่ะที่ดูแลเขาจนวาระสุดท้ายแล้วก็วันหนึ่งที่พี่สาวเราไปอยู่ในตึกอื่นคุณลุงก็ยังห่วงหาอยู่ว่าเออน้องคนนี้
อืมครับ ครับ อืม
ลูกหลานคนนี้นะมาได้มาดูแล
ครับ อืม
เนาะ
ครับ
เออ
ครับ
อะนี่แหละครับก็ขอบพระคุณจริงๆที่เข้ามา
<chuckles>
เล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังเนาะ
ครับพี่
อาเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเล่ากันอีกนะ
ใช่ครับพอมีอีกเรื่องหนึ่งพี่แต่ว่าไว้วันหลังแล้วกันเพราะว่าเป็นเรื่องของพ่อแล้วเรื่องสั้นเหมือนกันพี่
เรื่องสั้นอะ
มันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อะ
ลองเล่าเลย ถ้าเรื่องสั้นไม่ยาวเท่าไรอนุญาตเลย อะมาเรื่องที่ 3กันเลยเออ
เอาละ เอาเลยเหรอพี่
อาเรียบเรียงยังครับ
ได้อยู่ครับ
อาได้อยู่งั้นโอเคเลยครับ
พอได้อยู่แต่มันก็สั้นก็
ได้เลยนะ
คือเรื่องนี้มันไม่คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องแปลกแล้วกันเนาะไม่เชื่อว่าเรื่องแปลกๆแล้วกันแต่ไม่ได้สยองขวัญน่ากลัวหรอกแต่มันแปลกอะมันทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เนาะ
อืม ครับ อืม
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วที่จันทบุรีนั่นแหละ
ครับ
มันเกิดขึ้นกับเพื่อนพ่อของผมแล้วเพื่อนพ่อของผมก็มาเล่าให้พ่อผมฟัง
อืม
แล้วพ่อผมก็มาเล่าให้ผมฟังอีกทีนึง
ครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ในตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่แบบวัยรุ่นอะเนาะกำลัง เป็นวัยรุ่นกัน ซึ่งสมัยนั้นก็จะมีการขี่รถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์กันเป็นกลุ่มฮะเหมือนสมัยนี้เลยฮะ พวกแว้นนะมันก็มีมานานละ ตามภาษาของวัยรุ่นชาย
ครับ
ก็มีอยู่คืนนึงอ่ะเวลาก็น่าจะดึกละไม่รู้ว่ากี่โมงกันพ่อผมไม่ได้บอกว่ากี่โมง
อืม อืม
หลังจากที่ตั้งวงดื่มกันจนได้ที่แล้วก็เหล้าหมดหรืออะไรสักอย่างนึง
ครับ
ก็ได้พากันแยกย้ายกลับบ้านกลับบ้าน บ้านใครบ้านมัน
อืม
คือเส้นทางในตอนนั้นมันก็เป็นถนนลาดยางหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
อืม
สองข้างทางมันไม่มีไฟส่องสว่างเลยไงเป็นทางเปี่ยวอ่ะ
ครับ
สองข้างทางเป็นไปด้วยป่าละเมาะที่มืดและรกอ่ะควรจะเป็นทางลัดไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะถ้าพ่อผมบอกอ่ะ
อืม
แล้วไฟที่ส่องให้เห็นทางอ่ะก็จะมีแต่ไฟจากหน้ารถจักรยานยนต์กัน คือว่าถ้าใครผ่านมาคนเดียวอ่ะคงจะ หลอนเลยแหละเส้นทางนั้นอ่ะแต่นี่มากันเป็นกลุ่มไงก็เลย
อาๆ ครับ
ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่
อืม
ระหว่างที่กำลังจะขี่ผ่านเส้นทางนี้ไปอ่ะ ไฟจากหน้ารถจักรยานยนต์ที่ส่องไปข้างหน้าใช่ไหมส่องไปให้เห็นทางข้างหน้ารถ
ครับ อืม
ก็ส่องให้เห็นกับอะไรบางอย่างฮะที่กำลังจะขึ้นมาจากข้างทาง
เออ
แล้วก็เลยจอดดูรถมอเตอร์ไซค์พวกนั้นก็จอดดูไงว่าอะไรข้างทางว่าจะขึ้นมาวะ
เออ
ปรากฏว่าเห็นเป็นคุณลุงคนนึงอ่ะ <laughs> คุณลุงคนนึงเป็นแบบรูปร่างผอมโซเลยฮะสภาพภายนอกแกแบบว่าโทรมยับมากเลยเหมือนกับว่าไปโดนฟัดกะอะไรมาไม่รู้
เออๆ ครับ
แล้วก็พวกวัยรุ่นกลุ่มนั้นเพื่อนพ่อผมนั่นแหละก็เลยเรียกแกเรียกลุงลุงลุงอะไรเงี้ย แกก็ไม่ตอบรับการเรียกเลยนะไม่มีการหันมามองด้วย
เออ
ก็เลยมองว่าลุงแกขึ้นมาทำอะไรจะทำอะไรเปล่าวะเงี้ยแต่ด้วยความว่าเป็นวัยรุ่นชายที่อยู่เป็นกลุ่มไง
ครับ
ก็เลยไม่กลัวก็เลยจ้องดูว่าลุงแกทำอะไร แล้วจังหวะที่ลุงแกขึ้นมาเนี่ยมันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบกลิ่น พูดว่าไงดีกลิ่นสาบอะพี่เหม็นฟุ้งมากเหม็นฟุ้งมากเลย
อืม เออๆ
ซึ่งคาดว่ามันกลิ่นมันจะมาจากคุณลุงคนนี้แหละที่กำลังขึ้นมาจากข้างทางนี่แหละ
ครับ
แล้วลุงแกก็เดินโซซัดโซเซลงไปอีกฝั่งนึงข้างทาง
เออ
ข้างทางอีกฝั่งนึงแล้วก็หายไปเลยพี่ไม่ขึ้นมาอีกเลย
เออ
ด้วยความที่ว่าทางมืดไปไงก็หายแบบหายเงียบเลย
เออ
พวกกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นก็งงกลัวเว้ยอะไรวะแปลกๆเว้ย
ครับ
ตกทั้งเมาด้วยทั้งงงตกใจกลัวด้วยเริ่มสางกว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าเจออะไรแบบนั้น
อืม
ก็เลยพากันรีบพากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันทันทีเลย
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยไอ้ความสงสัยก็ยังไม่หายเนาะก็เลยพากันมาดูตรงบริเวณนั้นที่เจอคุณลุงกันเมื่อคืนนั่นแหละคุณลุงท่านเมื่อคืนเนี่ย
เออ ครับ
ซึ่งปรากฏว่าตรงจุดที่ลุงแกขึ้นมามันก็เป็นป่ารกๆอะฮะเหมือนที่ผมเล่าไปทีแรกอะตรงนั้นมันไม่มีบ้านคนเลยพี่
อืม ครับ
แล้วก็มีน้ำขังนองตื้นๆอะเหมือนจุดที่แก ลงไปอะมันก็คล้ายๆกับจุดที่แกเพิ่งขึ้นมาเหมือนกัน
เออๆ
ตรวจแล้วก็ไม่พบคุณลุงไม่พบใครอยู่บริเวณนั้นเลยพี่
ครับ
ก็เลยสงสัยว่า <chuckles> ลุงแกเป็นใครทุกวันนี้ลุงแกไปไหนก็ไม่รู้
เออ คือถ้าพูดกันตามจริงเนาะ
คือมันแปลกไง
ดึกดื่นค่อนคืนอย่างงั้นน่ะใครจะมายืนแถวนั้นจะมาข้ามไปข้ามมาในถนนเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่พี่
แต่ถ้าเรามองว่าเป็นคนหาปลา
เป็นเรื่องแปลก
มันก็ไม่น่าจะใช่เนาะเวลาที่เราไปทักอะเออในสมัยก่อนเนี่ยมันต้องบอกว่า
ไม่น่าใช่พี่ <chuckles>
มีป่ามีถนนหนทางมันยังไม่ค่อยจะอะไรเท่าไร
ครับ
มันก็จะมีเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้ได้เยอะ
อืม
เนาะ
ครับครับ
เออๆเรื่องนี้ก็ดีครับเรื่องนี้ก็ดีเป็นเรื่องแปลก
มันเป็นเรื่องแปลก <chuckles>
ที่เจอคุณลุงแล้วก็ได้เห็นกันหมดทั้งหลายคนด้วย
อืม โอ้เห็นเยอะใช่เห็นกันเยอะครับ
เออๆๆๆอาๆนี่ครับก็เป็นเรื่องสั้นๆทั้ง3เรื่องเลยดีจังเลยครับคุณปาร์คนำมา3เรื่องมาเล่าสู่กันฟัง
อืมครับ <chuckles>
ก็ทั้ง3เรื่องนี้ดีหมดทั้ง3เรื่องเลยเนาะ
อืมครับครับ
อาวันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับคุณปาร์คเดี๋ยวมีเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ได้เกิดกับตัวเองก็ได้หรือใครเล่าให้ฟังก็ได้มาถ่ายทอดกันอีกนะ
อืมได้ครับพี่
อาวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ